มันยังดูดีอยู่นี่ลูกเขา
ครับ อู้ใหญ่
นี่เหนียว รับประกันเลยค่ะ ขนาดนี้ก็ยังเหนียวค่ะวันก่อนเอาไปงานแต่งเขาเนาะ
ครับ
เขาคนแก่บอกเลยว่าอร่อยมากเลยฟักทอง
อืม ครับอ๋อขายเป็นกิโลยังไงครับแม่นี่
ค่ะ ขายเป็นลูกเอาค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขายแพงอะไรมากมายเนาะมันว่าของเราเองนะ
อืม ครับผมอ๋อ
เราปลูกเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องขายแพงค่ะ
ครับผม
แล้วก็แบบปลอดสารพิษทั้งสวนค่ะ
อืม
เพราะว่าสวนเรามันมีหญ้าเนาะ
ครับผม
ก็เลยต้อง save เรื่องยาไว้ก่อนไม่ใช้ค่ะ
อืมอันนี้
ค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านใต้ค้องตำบลตะอ่อง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมาดูพืชหลังทำนานะครับ
จ้ะ พืชหลังนา
เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงนะครับมีแตงโมนะครับ มี ฟักทองมีมะเขือมีถั่วนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณแม่กันก่อนครับสวัสดีครับคุณแม่ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันบานเย็นอุไรค่ะตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มจิ้งหรีดและตั๊กแตนปาตังก้าค่ะ
ครับตอนนี้พามาดู สวนหลังทำนาเนาะแม่เนาะ
สวน จ้า
ครับคุณแม่ปลูกอะไรบ้างครับตัวนี้ครับ
พืชหลังนา ปลูกฟักทองค่ะ
ฟักทอง
ฟักทองพันธุ์อินเดียค่ะนี่
พันธุ์อินเดีย
ค่ะ
โอ้ลูกเขาใหญ่ขนาดไหนเนาะแม่ครับ
ใหญ่4 กิโลค่ะนี่ไม่ใหญ่มาก4 กิโลค่ะ
ลูกหนึ่ง4 กิโล
4 กิโล 2-3 กิโลแล้วแต่ปุ๋ยเลยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ แล้วปลูกนี่ พื้นที่เท่าไหร่ครับแม่นี่ครับ
พื้นที่2 ไร่ค่ะนี่
2 ไร่
2 ไร่ค่ะ
โอ้แต่ลูกเขาเยอะมากเลยครับน้อยเนาะ
ลูกเยอะมากค่ะ
แล้วการดูแลเนี่ยครับแม่
การดูแลก็ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรามัวแต่ไปยุ่งเรื่องตั๊กแตนนะคะตอนนี้
ก็ปล่อยเขา
จ้าก็ปล่อยเขาเปิดน้ำให้เขาแค่นั้นเองตอนนี้ค่ะแต่ลูกเยอะมากค่ะติดเยอะมาก
ขึ้น โอ้ ครับผมติดก็เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้ไหมครับนี่ ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ใส่เลยค่ะ
แรกๆนี่ใส่ไหมครับ
ตอนแรกใส่ค่ะ
ใส่เป็นปุ๋ยอะไรเนาะครับเนี่ย
รองพื้นด้วยปุ๋ย15 15 15ค่ะแล้วก็ปุ๋ยของจิ้งหรีดนะคะ
อ๋อ ครับผมอ๋อปุ๋ยที่เศษขี้จากจิ้งหรีด
ขี้จิ้งหรีด ใช่ค่ะ
ก็มาใส่ที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยครับนี่
อันนี้ใบเขาเหลืองแล้วก็คือเขาก็ดูดไปให้ลูกเกือบหมดแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเก็บลูกแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะเริ่มเก็บแล้ว
ปลูกตั้งแต่เดือนไหนครับแม่นี่ครับ
เดือนธันวาค่ะประมาณวันที่8 ธันวาค่ะลงใช่ค่ะใช่ค่ะ2
2 เดือนเนาะ
เดือน
2 เดือนก็ อุ๊ตอนนี้เริ่มขายได้ยังแม่ครับนี่
เริ่มเก็บขายไปประมาณ1 ตันแล้วค่ะตอนนี้
ขาย1 ตัน
ใช่ค่ะ
ถ้าคิดเป็นตันถ้าคิดเป็นกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ10 บาทค่ะ
กิโลละ10 บาทก็คูณดูเนาะ1 ตันจะได้เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ได้กำไรเยอะแยะเลยครับแม่เนาะ
ค่ะ
ได้ทั้งจิ้งหรีดแล้วก็ได้ทั้งนี้ด้วย
ค่ะ
<laughs> ครับผม
นี่ไม่มีเวลาดูแลเฉยๆค่ะถ้ามีเวลาดูแลมันก็จะดูดีกว่านี้อยู่ค่ะ
ครับผมโอ้นี่ก็มีกี่แถว8 แถวใช่ไหมครับแม่
ลูก 8 แถวค่ะอันนี้
โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
ทางนู้น 4 แถวทางฝั่งนู้นก็จะเป็น4 แถวค่ะแต่เก็บก่อนทางนี้ก็คือทีหลังค่ะ
เป็นพันธุ์อะไรอินเดีย
อินเดียค่ะ
อ๋อเขารสชาติเขาจะเป็นยังไงเหนียวนุ่มไหมครับ
เหนียวเหนียวหวานมันค่ะอันนี้
เหนียวหวานมัน
ค่ะลูกค้าจะชอบมากค่ะอันนี้
ลูกแล้ว
ถ้าไปตลาดนัดนี่ก็คือต้องถามหาเราก่อนเลยแหละ
ครับผมแล้วแม่เอาพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ พันธุ์นี้ ตอนแรกชาวบ้านไปเยี่ยมญาติที่ตรงไหนบ้านจะแกโกนทางนู้นเขาให้มานะคะ
เขาให้มา
ให้มา4 ปี 5 ปีที่แล้ว
4 ปี 5 ปีแล้วก็เราเก็บไว้ยังไงบ่
เก็บเม็ดเองตลอดทุกปีเลยค่ะ
โอ้คือเราไม่ได้ซื้อเม็ดพันธุ์เลย
อันนี้ ไม่ได้ซื้อเลยค่ะไม่ได้ซื้อ
ครับผมโอ้นี่ครับในฟักทองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ ลูกเยอะมากลูกดกมากค่ะ
ใครอยากได้พันธุ์แม่เก็บพันธุ์ไว้ให้เขาได้ไหมครับนี่
ว้าวเก็บได้บอลูกใหญ่ค่ะดูอยู่
นี่ครับลูกใหญ่ นี่ครับฟักทอง
อันนี้แค่ปุ๋ยไม่เพียงพอค่ะพูดจริงๆคือปุ๋ยไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอแต่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ โอ้นี่ครับ
<laughs> แต่ลูกดกมาก
ฟักทองหลัง
ฟักทองพืชหลังนาค่ะพืชหลังนาเนาะ
พืชหลังนาเนาะ นี่ครับใครสนใจก็ลองไปทำเหมือนแม่แกดูนะครับนี่
ค่ะ
ก็ปลูกขุดเป็นร่องแล้วก็ปลูกก็น้ำก็ให้ตามร่องนี่เหรอแม่
<laughs> ให้ตามร่องเลยค่ะ
โอ้นี่ครับอู้ ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ค่ะสวย
ไว้กับดินอย่างเงี้ยเขาไม่เน่าเหรอแม่
ไม่เน่าค่ะถ้าไม่เปียก
อ๋อเขาไม่เปียกเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่เปียกแต่พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเก็บค่ะลงตลาดนัดอีกรอบจ้ะพรุ่งนี้
ครับผม ใครสนใจติดต่อมาหาแม่ได้ไหมครับนี่
ได้ค่ะได้
ไม่มีส่งมีแต่มารับเองใช่ไหม
มารับเองค่ะเหนียวหวานมันค่ะรับประกัน
ครับผม ดูลูกนั้นนะแม่อู้ใหญ่
ค่ะดูเลยค่ะลูกใหญ่ๆ
ครับผม
ดู แค่นี้ ต้นมันยังดูดีอยู่นี่ลูกเขา
ครับ อู้ใหญ่
นี่เหนียว รับประกันเลยค่ะขนาดนี้ก็ยังเหนียวค่ะวันก่อนเอาไปงานแต่งเขาเนาะ
ครับ
เขาคนแก่บอกเลยว่าอร่อยมากเลยฟักทอง
ครับผมอู้เขาทานี่ใครสนใจก็ติดต่อมาหาแม่ได้เลยนะ
อร่อยมาก ค่ะ โลละ 10 บาทค่ะมารับได้ที่ฟาร์มเลยค่ะ
ครับผมนอกจากฟักทองแล้วแม่ยังปลูกแตงโมอีกด้วยใช่ไหมครับแม่ปลูกพร้อมกันเลยหรือว่ายังไงครับแม่
วันเดียวกันกับฟักทองเลยค่ะ
ครับแตงโมนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นพันธุ์อะไรมาครับแม่เนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละแต่แม่ก็ซื้อเป็นกระป๋องมาเนาะให้ลูกสาวไปซื้อแต่ไม่รู้อะไรมาเราก็ปลูกหมดเลย
อ๋อ ได้ใส่ยาใส่อะไรกับเขาไหมครับแม่นี่
<laughs> ไม่เลยค่ะ
ปลูกธรรมชาติอย่างนี้เหรอ
ธรรมชาติเลยค่ะ
โอ้ดินแม่ดีมากเลยเนาะ
จ้า
โอ้ดูแต่ลูกแต่ละลูกอะเนาะ ใบเขาก็ไม่เยอะเนาะแม่
ค่ะใบไม่เยอะ
ก็ออกเป็นลูกขนาดนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยพาไปดูเนาะ นี่ครับก็แม่ก็ปลูกปล่อยไป
เก็บไปบางส่วนแล้วล่ะค่ะเนี่ยจ้ะ
อ๋อในบางส่วนแล้ว
จ้ะเก็บไปบางส่วนแล้วเก็บขายไปแล้วค่ะ
เก็บขายบ้าง อ๋อขายเป็นกิโลยังไงครับแม่นี่
ขายเป็นลูกเอาค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายแพงอะไรมากมายเนาะมันว่าของเราเองนะ
ครับผมอ๋อ
เราปลูกเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องขายแพงค่ะ
ครับผม
แล้วก็แบบปลอดสารพิษทั้งสวนค่ะเพราะว่าสวนเรามันมีหญ้าเนาะ
ครับผม
ก็เลยต้อง save เรื่องยาไว้ก่อนไม่ใช้ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือพืชหลั
พืชหลังนาค่ะพืชหลังนา
งนาเนาะหลังทำนาแม่ทำนาเสร็จแม่ก็ลงปลูกนี่เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมทุกปีเลย
ทุกปี ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมถาม
ก็ทำมา
รายได้ก่อน
ค่ะ
แตงโม ฟักทองเนี่ยแม่ ได้กำไรเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทแล้วค่ะ เพราะว่า1 ตันเนาะแม่ก็ขายไปฟักทองไปได้1
ครับ
ตันนะคะประมาณ 10,000
ส่วนแตงโมก็ต่างหาก
แตงโมก็ต่างหากค่ะ
ครับผมอู้นี่ครับใครสนใจเนาะปีหน้าไม่สายเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองทำคุณแม่ดูนะครับนี่
ค่ะ
ปลูกหลัง นานะครับ
ล้างนาจ้ะ
ทำนาเสร็จก็ไถ
ล้างนาค่ะ
ปลูกเนี่ยเขาก็ได้ปุ๋ย ส่วนใบฟักทองใบแตงโมเขาก็ได้เป็นปุ๋ยด้วยแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ครับพามาดู
ค่ะ
ของคุณแม่ใครสนใจนะครับฟักทองพันธุ์อะไรพันธุ์อินเดีย
<laughs> จ้าพันธุ์อินเดียค่ะ
ครับติดต่อมาทาง เพจ
เพจ
อุไรฟาร์ม จิ้งหรีด
และตั๊กแตนป่าตังก้าค่ะมารับได้ที่หน้าฟาร์มค่ะ
และ ครับผมวันนี้ก็ขอบ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ